มันก็จะขึ้นอีก
ถ้างั้นต้องลง หรือถ้าขึ้นอีกไม่ไหวมั้งขึ้นถึง A flat ลงมาอีกสักครึ่งเสียงเพราะพี่ไก่เขา
ว่าอย่างนี้โอเคนะ
หรอเพราะว่าคีย์ B ถ้าเขาเล่นได้โอเคอ่ะ
ครับเอาคีย์นี่ก็ได้ครับ
สมมุติว่าอะเริ่มช้าก่อน
คือมันจะ
intro มายังไงบ้าง
ท่อนแรกใช่ไหมครับ
อืม
ท่อนแรกท่อนนี้ท่อนเดียวแล้วก็
intro มันนืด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 
ท่อน
น่าจะหมด hook แล้วค่ะ สิ่งใดแล้วก็ใจแล้วก็น่าจะต้องมีดนตรี insert เข้ามาประมาณ
เธอไม่ต้องกังวล
เป็นตัวเราเป็นปีเตอร์เป็นตัวเรา
เธอไม่ต้องเกรงใจ
เป็นพี่รุจแหละ
ความรักฉันที่ฝากไว้ เป็นเรื่องง่ายกว่านั้น ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด
อ่ะขอตรงสูงๆขอแค่เศษส่วนหนึ่ง one two three
ใจที่ฉันให้เธอ เธอก็แค่รับไป
อืม
เธอไม่ต้องมอบสิ่งไหน ตอบแทนมาให้ฉัน ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด